สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มซับนะครับ คนติดตามได้ 100% เลย และอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มยอดวิวแบบ 100% ได้แน่นอน แถมยังปลอดภัยและไม่ผิดกฎ YouTube อีกด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอที่ผมจะสอนนี้นะครับ ประมาณ 10 นาทีนิดๆ ก็รบกวนให้ทุกท่านนะครับ ดูให้จบเลยนะ เพราะว่ามันสำคัญเป็นอย่างมากเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามาดูเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดขั้นตอนไหนที่ผมทำเร็วไป แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทำตามไม่ทันก็กด stop กดหยุดไว้ได้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆทำไปตามทีละขั้นตอนนะครับ ผมรับรองว่าท่านผู้ชมที่ทำตามผมเนี่ย จะได้ผู้ติดตามแบบ 100% แถมยอดวิวก็ได้แบบ 100% แน่นอนเลยครับ ผมเริ่มแรกจากไม่มีผู้ติดตามสักคนเดียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเพิ่มผู้ติดตามกัน เริ่มแรกนะครับ เราจะเข้าเว็บ Syslike นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทิ้งลิงก์ของการเข้าเว็บไว้ที่ช่องคำอธิบายให้ทุกท่านนะครับ พอเราเข้าเว็บมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็คลิกปุ่มสมัครสมาชิก สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ผมจะเข้าสู่ระบบให้ทุกท่านได้ดูเลย เพราะว่าผมสมัครเสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็ใส่ชื่อผู้ใช้อยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็กรอก password ต่อเลยครับ ที่เราสมัครไว้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย และนี่คือหน้าเว็บของ Syslike นะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับจะมีเหรียญของเราด้วย ซึ่งเหรียญนี้สำคัญมากเลยนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ก็ต้องกดกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เหรียญนะ ส่วนสำหรับคนไหนที่มีเงินอยู่แล้วก็สามารถเติมเงินโดยใช้บัตรทรูได้เลยครับ ณ ตอนนี้นะครับของผมมีเหรียญ702เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเริ่มแรกนะครับ เราจะมี0เหรียญอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราสมัครสมาชิกใหม่เนี่ย ทางเว็บอาจจะเพิ่มเหรียญให้เรานะครับ สัก50เหรียญอะไรประมาณนี้ ซึ่งในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเก็บเหรียญด้วยนะครับ ได้เหรียญฟรีๆเลย ถ้าพร้อมแล้ว เราก็มาทำวิธีหาเหรียญกันเลยดีกว่าครับ ทุกท่านจิ้มตรงเมนู YouTube นะครับ แล้วเราก็เลือก Subscribe มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เนี่ยกดติดตาม เราก็จะเห็นคนที่ว่าเขาลงไว้นะ นี่เราก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ นี่สังเกตคนแรกเขาให้ตั้ง8เหรียญเลยนะ เราว่ากดติดตามเขาได้เลยครับ ปึ๊บ นี่เราก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็กดติดตามได้เลย จิ้มไปเลยครับ จากนั้นนะครับมันจะเด้งหน้านี้มา เราก็ปิดหน้านี้ไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปสู่เว็บ Syslike ของเราต่อ เห็นปะเนี่ยเหรียญขึ้นแล้ว จากนั้นนะครับเราก็มาเก็บเหรียญกันต่อ เรามากดติดตามกันต่อเลยนะครับทำไปเรื่อยๆเก็บเหรียญครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเหรียญของผมขึ้นมาแล้วนะครับ โดยผมกด refresh ไป1ที เหรียญผมจาก702นะครับเป็น710เลยเห็นปะ เป็นไงครับง่ายไหมครับสำหรับสายฟรีที่เราก็ไล่เก็บเหรียญไปเรื่อยๆเนาะเราต้องไล่เก็บเหรียญเข้าไปก่อน กดติดตาม ติดตามไปนะครับ เราก็ปิดหน้านี้ แล้วก็เข้าเว็บ Syslike เหมือนเดิมเนาะเห็นปะเหรียญขึ้นแล้ว เนี่ยแหละครับเราเก็บไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าเราต้องมีเหรียญเนาะในการที่จะให้คนเข้ามากด Subscribe เรากดติดตามเราแถมยังกดดู ยอดวิวของเราอีกอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีแบบเหรียญเก็บสะสมไว้ก่อน โดยผมแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ใช้ Account YouTube ที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าสมัครใหม่อ่ะมากดติดตามได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่อยากสมัครใหม่เราก็ใช้ Account YouTube ที่เราใช้ปัจจุบันได้เลยครับแต่ว่ามันจะขึ้นฟีดคนที่เราติดตามมาหน่อยนะนี่นะเรามีเหรียญพอแล้วเราก็มาที่หน้าเพิ่มเพจได้เลยครับ ตามลูกศรเลยเนาะพอเราจะเพิ่มให้คนติดตามเราแล้ว เราก็เลื่อนลงมานะครับ ข้างล่าง จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ประเภทแล้วก็เลือก YouTube Subscribe นะครับก็คือเลือกให้คนมาติดตามเรานั่นเองครับ พอเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกท่านจะเข้ามาอีกที่หน้าต่างหนึ่งหน้าต่างเนี้ยครับจะเป็นตัวกำหนดการตั้งค่าให้คนเข้ามาติดตามเราเลยนะครับ ซึ่งเริ่มแรกเลยนะครับเราต้องไปคัดลอกช่อง YouTube ของเรานะครับ โดยเราเข้าไปที่ YouTube นะครับแอป YouTube ของเรา จากนั้นคลิกช่องนะครับ แล้วก็นี่นะครับเห็นปุ่มบน3ปุ่มนะปุ่มเล็กๆเนี่ยแล้วก็กดแชร์ กดคัดลอกครับ จากนั้นนะครับเราจะได้ลิงก์ช่อง YouTube ของเรามาแล้ว แล้วเราก็กลับไปที่เว็บ Syslike นะครับเอาช่อง YouTube ของเรานะครับที่คัดลอกเมื่อกี้วางลงไปเลยครับ โดยหน้านี้นะครับจะมีหน้าต่างก็คือ10เหรียญอ่ะ10เหรียญต่อคลิกก็คือว่าคนเข้ามากดซับเราอ่ะเราจะเสียไป10เหรียญนะแต่ว่าเราสามารถเลือกเหรียญได้ว่าเราจะให้น้อยให้มากยิ่งให้มากคนยิ่งมากดซับไวส่วนถ้าให้น้อยคนก็มากดซับช้าหน่อยนะครับแล้วเราอย่าลืมว่าเราต้องมีเหรียญพอด้วยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าต่างการคลิกต่อวันว่าให้ใช้ไหมมีเปิดใช้กับไม่เปิดใช้เนาะ ซึ่งถ้าเราเปิดใช้เนาะเราก็จะกำหนดได้ว่า1วันเนี่ยเราจะให้คนติดตามเรากี่คนกี่ครั้งประมาณนี้ครับต่อมานะครับจะเป็นจำนวนคลิกทั้งหมดก็คือเหมือนกับว่าเราต้องการให้คนมาติดตามเราทั้งหมดกี่คนประมาณนี้ครับเราก็สามารถเลือกได้อีกว่าสูงสุดของเรากี่คน ซึ่งผมจะกำหนดไว้5คนก่อนนะครับทดลองให้ทุกท่านได้ดูกัน เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มากดที่เพิ่มหน้าด้านล่างเลย มันก็จะขึ้นนี่นะครับ เพิ่ม YouTube Account เรียบร้อยแล้ว เป็นขึ้นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ โดยหน้าตั้งค่านะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดมีเหรียญเยอะก็สามารถกำหนดได้เยอะๆนะครับ คนจะได้ติดตามเราเยอะๆ ตามที่เราต้องการได้เลยครับ จากนั้นนะครับผมก็มาเข้าหน้า YouTube เนาะ ก็คือช่องเราเนี่ยไม่มีผู้ติดตามเลยสักคนเดียวดูนะครับ ซึ่งระหว่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่านะครับ ผมก็จะไปกด YouTube นะครับ แล้วก็เลือกกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มเหรียญของเราระหว่างรอที่จะมีคนมากดติดตามเรานะครับ เหรียญเราจะได้ไม่หมดนะครับ เราก็เก็บเหรียญไปเรื่อยๆเลยนะครับ กดติดตามไปนะครับ ปุ๊บ เพื่อเก็บสะสมเหรียญนะครับ เราจะได้มีเหรียญมาทำทุนต่อเพื่อให้คนมากดติดตามเราด้วยนะครับ นี่นะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่าผมได้เหรียญมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นสีเขียวๆเนาะ สำเร็จแล้วประมาณนี้ครับ คราวนี้นะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่าตอนเนี้ย YouTube มีคนมาติดตามผมหรือยัง ช่องผมมีคนมาติดตามผมหรือยัง ผมก็เข้ามาดูนะครับ ช่องของคุณ อ้าว ตอนนี้ก็คือยังไม่มีคนมาติดตามเลยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมให้เหรียญน้อยไปหรือเปล่า ให้ไปแค่5เหรียญเนาะ เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะมาตั้งค่าใหม่นะครับ โดยผมเรียกจากการเพจข้างบนนะครับ แบบว่าเพิ่มเหรียญให้มันเยอะขึ้นเผื่อแบบเป็นการดึงดูดคนให้คนมาติดตามเราไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไหนไม่รีบนะครับ ก็กดทิ้งเหรียญไว้น้อยๆก็ได้ครับ ยังไงก็มีคนมากดมาเก็บเหรียญเราอยู่แล้วครับ มาติดตามเราแน่นอน เดี๋ยวตอนนี้ผมมาดูก่อนนะครับว่ามีคนมากดติดตามหรือยัง ไม่มีเนาะ แล้วผมก็กลับมาที่เว็บ Syslite นะครับ มาตั้งค่าใหม่ครับ ผมจิ้มไปที่ YouTube Subscribe นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าต่างนี้นะครับ ผมก็เลื่อนลงมานี่ ด้านล่างนะครับ จะมีบอกว่ามีคนคลิก มีคนติดตามเราแล้วกี่คน ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเลย 0 0 คน ตรงนี้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ ยอดคลิก 0 ต่อ 5 ซึ่งผมกำหนดก็คือให้คนติดตามผมแค่ 5 คนเท่านั้น ถัดมานะครับคือคลิกต่อวัน ก็คือว่าเรากำหนดไว้ว่าจะให้มีผู้ติดตามคน1วันกี่คนนะครับ ประมาณนี้ ส่วน CPC นะครับก็คือว่าเราจ่ายเหรียญให้เขาผู้ติดตาม 1 คนเราจ่ายให้เขากี่เหรียญประมาณนี้ครับ โดยผมกำหนดไว้ที่ว่าผู้ติดตาม 1 คนผมให้แค่ 5 เหรียญนะครับ ต่อมานะครับผมจะมาแก้เพิ่มยอดให้ผู้ติดตามติดตามผมไวขึ้นนะครับ ก็กดที่แก้ไขนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่พอใจหรือว่าอยากตั้งค่าใหม่ก็เราสามารถเข้ามาหน้านี้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะมาแก้ไขที่ว่าจำนวนคลิกต่อวันผมเปลี่ยนละ ไม่เอาละ ผมจะเอาจำนวนยอดติดตามทั้งหมดเลยละกัน ผมก็ปิดไป แล้วผมก็มาเลือกนี่ให้8เหรียญเลยนะ เยอะมาก หลังจากนั้นนะครับ ผมจะมาคลิกยอดผู้ติดตามทั้งหมดหรือว่ายอดคลิกทั้งหมดนะครับ ในที่นี้ผมตัวอย่างคือ2เนาะ แล้วก็กดปรับปรุงนะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนอยากเพิ่มจำนวนผู้ติดตามนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้เลย 1,000 คน 2,000 คนอะไรประมาณนี้ครับ เพิ่มได้เลย อย่างตอนนี้นะครับ ระหว่างที่รอคนมากดติดตามเราเนาะ ผมก็กดไปที่ YouTube Subscribe ครับ เพื่อสะสมเหรียญ เราจะได้เหมือนเดิมเนาะ เราจะได้มีทุนต่อในการทำให้คนมากดติดตามเรานะครับ ในแต่ละคนที่ลงให้กดติดตามนะครับ ก็เหมือนเราลงเลยครับ แล้วว่าเราให้กี่เหรียญกี่เหรียญประมาณนี้ มันก็จะขึ้นเหมือนกันเลย เหมือนที่ว่าเขาลงกันไปครับ เราลงไป5เหรียญก็จะขึ้นมาว่าให้เรากดรับ5เหรียญประมาณนี้ครับ จากนั้นผมก็มาดูนะครับว่าได้เหรียญจริงไหม ก็โอเค ก็กด refresh ดู เหรียญขึ้นแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะมาเช็คดูนะครับว่ามีคนมากดติดตามผมแล้วหรือยัง โดยผมเข้าไปที่แอป YouTube ที่เปิดค้างไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูเหมือนเดิมเลย นี่เป็นไงแป๊บเดียวผมลงไป8เหรียญมีคนมากดแล้วติดตาม1คน โอเค ซึ่งผมลงไว้2คนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนนะครับ มีเหรียญเยอะๆ ก็ไม่ต้องห่วงได้เลยครับ เราก็กดตั้งค่าให้คนติดตามเราสัก1,000คนไปเลยครับ สบายแน่นอน แป๊บเดียวมีคนมา Subscribe แล้วละ ชิวๆ แต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ ว่าคนที่มาติดตามเราอ่ะ คือเป็นคนติดตามไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ครับ เขามาแค่เอาเหรียญเราเฉยๆ มากดติดตามเราเฉยๆ อย่างเงี้ย เราก็จะไม่มีคนมาดูเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากให้มีคนมาติดตามเรา มาดูวิดีโอเราอย่างเงี้ย เราก็สร้างวิดีโอทำคอนเทนต์ให้มันดีๆอะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมาดูเรายอดชั่วโมง ยอดการดูนาทีอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ผมก็จะมากดติดตามเก็บเหรียญกันนะครับ เอาไว้เป็นทุนให้เรามีทุนในการทำให้มีคนมากดติดตามเราด้วยนะครับ อันนี้ผมมากลับมาดูยัง1คนอยู่เนาะ ผมกำหนดไว้ละ2คน ผมก็อยากจะแนะนำนะครับว่าขั้นตอนที่ผมสอนทุกท่านเนี่ย เป็นขั้นตอนที่เราได้ผู้ติดตามมาจริงๆ ซึ่งเป็นคนจริงๆนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะสอนให้ทุกท่านเพิ่มยอดวิวของตัวเองได้ด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เก็บเหรียญไว้ก่อนนะครับ กดติดตาม ปึ๊บ ปิดไป อ้าว อันนี้ไม่ได้นะครับ กดรับเหรียญไม่ได้นะครับ เขาไม่ให้เหรียญ ยังไง เพื่อเป็นการแก้นะครับ เราก็เขาไม่ให้เหรียญใช่ไหมเราก็กดยกเลิกเลยไม่ติดตามแล้วครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็จะมาดูว่ามีคนมาติดตามเพิ่มเป็น2คนหรือยัง ปุ๊บเฮ้ย2คนแล้วครับ2คนตามที่ผมกำหนดไว้เลยเห็นปะครับได้แน่นอนชัวร์ๆคราวนี้นะครับผมก็จะกลับมาที่เว็บ Syslike เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็จะมาเช็คดูว่า ยอดผู้ติดตามของเราครบจริงไหม โดยเข้าไปที่จัดการเพจนะครับ ขวาบนนะครับสีเขียวๆจากนั้นผมเลื่อนมาดูนะครับผมจิ้มไปที่ YouTube Subscribe นะครับ แล้วผมก็เลื่อนลงมา เห็นไหมครับว่ายอดคลิกก็คือยอดติดตาม2คนครบแล้วตามที่ผมกำหนดไว้เลย เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการเพิ่มยอดคนติดตามเนี่ยทำง่ายๆมากๆเลยแค่นี้เราก็ได้คนละ อย่างผมอ่ะจิ๊บๆเห็นปะ2คนละแป๊บเดียวเอง คราวนี้นะครับผมจะมาสอนทุกท่านไปเพิ่มยอดวิวหรือว่าเพิ่มจำนวนชั่วโมงในการดูนะครับ ซึ่งของเว็บนี้ กำหนดไว้ที่60วิต่อการดู1ครั้งนะครับเราเข้าไปที่จัดการเพจนะครับจากนั้นแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับเพิ่มหน้าครับ โดยผมนั้นนะครับจะเลื่อนเพิ่มไปที่ YouTube View นะครับ ซึ่งจะเพิ่มยอดวิวของเรานะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนในการดูวิดีโอของเราได้ด้วย โดยรูปแบบการเพิ่มยอดวิวนี้นะครับก็จะเหมือนกับการที่เราเพิ่มผู้ติดตามเป๊ะๆเลยครับเพียงแค่เปลี่ยนว่าเราไป Copy ลิงก์วิดีโอที่เราอยากให้เขาดูนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับก็กลับไปที่แอป YouTube นะครับจากนั้นก็ไปเลือกวิดีโอของท่านผู้ชมเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอยากให้ คลิปวิดีโอไหนของเราอ่ะมียอดวิวสูงๆใช่ไหมหรือว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมก็ไปที่คลิปวิดีโอนั้นนะครับจากนั้นก็กด แชร์ได้เลยครับแล้วเราก็มาเลือกที่คัดลอกเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนตอนที่เพิ่มซับเลย จากนั้นนะครับเราก็กลับมาที่เว็บ Syslike นะครับแล้วก็เอาลิงก์ที่คัดลอกวางได้เลยครับ แล้วก็ทำการกดตั้งค่านะครับในการดูคลิปวิดีโอว่าเราจะให้เขากี่เหรียญแล้วคลิปนี้นะครับเราจะกำหนดไว้ว่าจะให้ยอดดูกี่วิวกันแน่เงี้ยซึ่งเราสามารถกำหนดไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนะครับก็เหมือนกับตอนที่เราเพิ่ม Subscriber นะครับหรือว่าเพิ่มผู้ติดตามนั่นเอง นี่แบบนี้นะครับทำทีละขั้นตอนนะครับเหมือนกับที่ผมสอนในช่วงแรกๆเลยนะครับสอนเพิ่มผู้ติดตามเนาะ เห็นไหมครับง่ายๆเลยทุกท่านสามารถทำได้ครับสบายมาก เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็กดเพิ่มหน้าครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะเพิ่มยอดวิวนะครับคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอผมทั้งหมดก็ประมาณ 1,000 วิวนะครับผมก็ใส่เลขไป 1,000 แนะนำนะครับก่อนออกจากหน้านี้ไปเราก็ตรวจสอบดูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยกดเพิ่มหน้านะครับเป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่หน้าจัดการเพจนะครับเราก็จะเห็นว่า YouTube View Video นะครับ มันก็จะขึ้นว่าเราส่งไปกี่ลิงก์แล้วนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับสามารถเพิ่มลิงก์วิดีโอที่ต้องการให้มีคนมาดูนะครับ เพิ่มได้เยอะๆเลยครับ ไม่จำกัดนะครับ สำคัญคือเรามีเหรียญพอไหมครับนั่นเอง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการเพิ่มยอด Subscribe ยอดวิวนะครับ ก็ง่ายๆ แค่นี้เอง ปลอดภัยหายห่วงครับ ซึ่งผมคิดว่าเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ที่ไม่มีผู้ติดตามเลยสักคนเดียวทำยังไงก็ไม่มีผู้ติดตาม เราใช้วิธีนี้แหละทำให้คนมาติดตามเราได้แบบง่ายๆเลย แถมยังเพิ่มยอดวิวให้เราได้อย่างสบายใจเลยครับ เนี่ยแหละครับสำหรับปั่นวิวปั่นซับโหสุดยอดแล้ว เชื่อผมได้ 100%ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนมีปัญหาสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมรับรองว่าจะตอบปัญหาของทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านมียอดซับเยอะๆ ยอดวิวเยอะๆด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย